วันนี้มีเบี้ยแก้จักรพรรดิตราธิราช ซึ่งถือได้ว่าเป็นเบี้ยแก้รุ่นแรกรุ่นเดียวของหลวงปู่หมุนที่มีการจัดสร้างนะครับ วันนี้ผมไปได้พระบ้านหนึ่งนะครับซึ่ง เก็บพระหลวงปู่หมุนค่อนข้างมีจำนวนทีเดียวนะพร้อมใบคำฝอยเดิม นะครับซองเดิมๆเก่าๆเนี่ยนะครับ ทำให้นึกอยากจะนำมาแบ่งปันความรู้ให้กับเพื่อนๆ นะทั้งที่ผมก็เคยทำคลิปสอนไปแล้วละครั้งหนึ่งแต่ว่าครั้งนั้นเนี่ยได้ลูกไม่ค่อยสวย นะวันนี้มีลูกสวยนะครับ ก็เลย นำมาแบ่งปันความรู้ให้กับเพื่อนๆเป็นการทบทวนกันนะครับสำหรับเบี้ยแก้หลวงปู่หมุนเนี่ยนะครับ มีการจัดสร้างในรุ่นจักรพรรดิตราธิราชปี 45 นะครับซึ่งจัดสร้างตามตำรับตำราเดิมนะครับตำรับพระธรรมเก้าโกฏของสมเด็จลุนแห่งนครจำปาสัก นะครับถ้าใครศึกษาเกจิอาจารย์เรืองเวทวิทยาคมที่เก่งมากๆเนี่ย ก็จะรู้จักสมเด็จลุนซึ่งพระ ในสมัยก่อนจะตามหาสมเด็จลุนเพื่อจะร่ำเรียนวิชากับท่านนะครับ โดยขั้นตอนการทำเนี่ยก็คือนำตัวเบี้ย ที่มีการคัดแล้วเนี่ยนะครับว่ามีฟัน32ซี่ นะครับแล้วก็แผ่นตะกั่วลงยันห่อด้วยผ้าแดงลงยันจักรวาลฟ้าครอบล้อมด้วยอิติปิโส8ทิศนะครับซึ่งทั้งสองอย่างเนี่ยก็จะลงแช่ในอ่างน้ำพระพุทธมนต์ในพระอุโบสถวัดสุทัศน์ในไตรมาสปี 44สำหรับปรอทนั้นหลวงปู่หมุนท่านได้อธิษฐานจิตปลุกเสกเดี่ยวในตลอดไตรมาสปีเดียวกันนะครับซึ่งปรอทเนี่ยได้ผสมกับปรอทดำที่หลวงปู่หมุนท่านเก็บมาตั้งแต่สมัยธุดงค์ในประเทศลาวนะครับ ซึ่งเบี้ยแก้จักรพรรดิเนี่ยนะครับมีเรื่องเล่านิดหนึ่ง นะครับบรรจุด้วย ปรอทอุด ชันโรงใต้ดินนะครับเมื่อบรรจุปรอทเข้าไปเนี่ยก็จะอุดด้วยชันโรงใต้ดิน สำหรับชันโรงใต้ดินเนี่ย เป็นของอาถรรพ์ชนิดหนึ่งนะครับเพื่อนๆซึ่งตัวชันโรงเนี่ยปกติแล้วจะเป็นสัตว์ที่อาศัยอยู่ตามป่าและก็ทุ่งร้างนะครับ ซึ่ง ปกติก็จะทำรังตามต้นไม้ตามกองหินภูเขาทั่วไปนะครับแต่สำหรับชันโรงอาถรรพ์เนี่ยทำรังอยู่ใต้ดิน ซึ่งหายากมากนะครับ มีเรื่องเล่านิดหนึ่งนะครับก็คือพระภิกษุท่านหนึ่งอยู่ที่จังหวัดชัยภูมินะครับ ได้ให้ลูกศิษย์เผาหญ้าบริเวณหลังวัดนะครับพอไฟไหม้หญ้าหมดแล้วปรากฏว่ามีหญ้าหย่อมหนึ่งนะครับไม่ไหม้ไฟ จึงขุดดูพบว่ามีชันโรงใต้ดินนะครับจึงนำชันโรงใต้ดินเนี่ยมาถวายหลวงปู่หมุนนะครับ เมื่อบรรจุปรอทและอุดชนโรงใต้ดินเสร็จแล้วนะครับตีตะกั่วที่ปลุกเสกไว้ปิดพับด้านล่างเบี้ยจานยันอิติปิโส8ทิศแล้วถักเชือกคุกผงลงรัก นะครับผงก็จะเป็นผง ที่ใช้ทำตะกรุดพอกตะกรุดนะครับเป็นผง มีจริงๆอย่างลูกก่อนที่ผมทำคลิปเนี่ย ก็จะดูผงได้นะครับเนื่องจากมีการสึกนะครับแต่ว่า2ลูกนี้ก็ดูผงไม่ได้นะครับ แต่ธรรมชาติโดยรวมแล้วดูง่ายนะเดี๋ยวผมจะสอนวิธีการดูอีกทีนะครับ ถักเชือกคุกผงลงรักปิดทองนะจะปิดทองเป็นทองคำแท้นะครับ ซึ่งเบี้ยแก้ของหลวงปู่ในรุ่นนี้เนี่ย มีทั้งมีหูและไม่มีหูนะวันนี้มีแต่แบบที่มีหูมา แบ่งปันความรู้ให้กับเพื่อนๆนะครับ จากนั้นหลวงปู่ท่านก็ได้ปลุกเสกตลอดไตรมาสนะครับแล้วก็ปลุกเสกใน พิธีจักรพรรดิตราธิราชอีกครั้งนะครับ สำหรับการดูเก๊แท้เนี่ยนะครับเบี้ยแก้หลวงปู่หมุน ถ้าใครเคยเห็นของแท้นะครับของจริงเนี่ย จะรู้เลยว่าของเก๊นี่ยังห่างอยู่ยังไม่เหมือนนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เพื่อนๆดูให้ดีนะครับเดี๋ยวผมจะบอกเทคนิคการดูนะครับ อันดับแรกหยิบขึ้นมาเนี่ยเพื่อนๆดูสังเกตลายถักเลยนะผมดูลายถักก่อนเลย นะครับ สำหรับลายถักเนี่ยถ้าลูกไหนมีการพอกผงลงรัก หนาๆเนี่ยก็จะมองเห็นลายถักไม่ชัดนะครับ แต่ถ้าพอกบางก็จะเห็นลายถักชัดหน่อย นะครับซึ่งเป็นงานแฮนด์เมดหรืองานทำมือเนี่ย ลักษณะของแต่ละลูกก็จะแตกต่างกันบ้างเล็กน้อยนะครับซึ่งเราก็จะสามารถดูได้จากธรรมชาตินะครับธรรมชาติโดยรวม นะครับ ดูลายถักเนี่ย นะครับ ลักษณะการถักเห็นไหมครับจะเป็นลักษณะถักแบบเป็นป้องๆเป็นจุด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 ที่ถักมาด้านหน้านะครับ แล้วก็วนไปด้านหลังเนี่ย เป็นคล้ายๆกับวนเป็นวงกลมออกมาจบตรงกลางเห็นไหมครับมีลักษณะสวยงามช่างถักเนี่ยถักอย่างชำนาญนะครับ ซึ่งเบี้ยแก้ปู่หมุนเนี่ยมีทั้งมีหูกับไม่มีหูนะครับวันนี้ผม แนะนำวิธีการดูเฉพาะแบบมีหูนะครับ ถ้าเป็นผงที่พอกหนาหน่อยก็จะไม่ค่อยเห็นลายถักเห็นไหมครับแต่ธรรมชาติโดยรวมนี่ดูไม่ยากเห็นไหม ก็จะเห็นลายถักที่วนมาจบตรงกลางเหมือนกันเห็นไหมครับ ช่างถักถักอย่างชำนาญนะครับเห็นไหมครับ ก็ดูไม่ยากอีกจุดหนึ่งที่เพื่อนๆใช้ดูนะครับก็คือเบอร์ทอง นะเมื่อเคลือบแลกเข้าไปนี่ก็จะออกส้มๆหน่อยเห็นไหมครับ ถ้าซูมดูเนี่ยจุดไหนที่แลกเกอร์หนาๆเนี่ยก็จะออกส้มๆเลยเห็นไหมครับ ผ่านกาลเวลามาแลกทำปฏิกิริยากับอากาศต่างๆเนี่ยก็จะออกสีส้มๆนะครับ ซึ่งบางลูกเนี่ยจะมีการเก็บงานด้วยการบรอนทองนะครับซึ่งวันนี้2ลูกนี้ไม่ได้เก็บงาน นะครับแต่ก็ดูง่ายทั้ง2ลูกนะครับ ถ้าเทียบกับ เดี๋ยวผมให้ดูว่าเบอร์ทองคือเบอร์อะไร จะเป็นเบอร์ที่ สีเดียวกับตะกรุด นะเห็นไหมอันนี้ตะกรุดนเรศวรปราบหงสานะครับ ตะกรุดนเรศวรปราบหงสาก็จัดสร้างที่วัดสุทัศน์เหมือนกันเพราะฉะนั้นธรรมชาติของงานเบอร์ทองต่างๆเนี่ยจะสีเดียวกันเลยเห็นไหมครับ จะไม่หนีกันมากนะครับ ดูลักษณะของลักของผงถ้าผงนี่ดูในตะกรุดจะง่ายเห็นไหมครับ ดูผงได้ แต่ว่าเบี้ยแก้เนี่ยจะดูผงยากหน่อยนะครับสำหรับลูกที่ชำรุดก็จะดูง่ายเหมือนคลิปที่แล้วที่ผมเคยทำให้ดู นะครับ ก็อยากให้เพื่อนๆได้เห็นองค์จริงนะถ้าเห็นองค์จริงเนี่ยเอาไว้เทียบได้ นะครับเพื่อนๆก็จะเชี่ยวชาญขึ้นดูง่ายขึ้น นะครับ สำหรับพุทธคุณเบี้ยแก้เนี่ยนะครับเพื่อนๆเป็นเครื่องรางวิเศษสำหรับคุ้มครองป้องกันภัยต่างๆอันนี้ผมอ่านจากใบคำฝอยเพื่อนๆฟังแล้วกันนะครับ แล้วก็ล้างอาถรรพ์เสนียดจันไรทุกชนิดแก้ยาพิษยาเบื่อยาเมาให้พิษหมดฤทธิ์ยาเสื่อมสูญสิ้นไปนะครับตลอดจนป้องกันภูตผีปีศาจนะครับทั้งปวง นะ ถ้าพกติดตัวไปสถานที่ใดที่หนึ่ง ก็ตามนะครับผีปีศาจก็จะพากันหลีกหนีไปสิ้นบรรดาผีทั้งหลายก็จะกลัวกันนัก ถ้าบูชาไว้กับเรือนจะล้างอาถรรพ์เสนียดจันไรสิ่งชั่วร้ายทุกชนิดและคุ้มครองป้องกันพยันตรายต่างๆภายในบ้านนะครับ คุ้มครองดูแลสมาชิกในบ้าน นะครับมิให้มีอันตรายจากพยันตรายภัยพิบัติทั้งปวงนะครับอีกทั้งยังเป็นโภคทรัพย์ให้คุณทางด้านความเจริญรุ่งเรือง หนุนชะตาชีวิตให้ดีขึ้นด้วยนะครับอันนี้จากใบคำฝอยที่แนบมากับ เบี้ยแก้นะครับเป็นของดีที่หลวงปู่หมุนท่านฝากไว้ให้ลูกหลานนะครับ ผมปุเรศถ้าใครมีอย่างนี้รับเช่านะครับโทร 0824580066 นะแล้วก็ Line ID @pu86 ตัวนะครับติดต่อมาได้นะครับยินดีรับเช่าให้ราคาดี วันนี้ลาไปก่อนขอบคุณมากที่ตามรับชมนะครับสวัสดีครับ